เออสวัสดีฮะ ก็พบกับผมในรายการ Z'Zwif Tv นะฮะ คน เออวันนี้เราจะมา นี่ฮะ อ่ะ นี่ฮะเขามีคนถามว่า เนี่ยครับเขาถามว่า เออคุณไอเนี่ยขาวๆเนี่ยคุณไปเอามาจากไหน นะฮะผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่า ผมตั้งค่าในนี้ฮะแล้วเขาบอกไม่รู้ฮะ แต่รู้ว่าแอปนี้มันคือแอปอัดวิดีโอ แต่เขาไม่รู้ว่าแอปนี้มันตั้งค่าแล้วมันทำปุ่มไงฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสอนกันเลย เข้าไปดูเลยฮะ มาก่อนแรกเข้าฮะ มีกดไอ้ตรงสามอันนี้นะในสามจุดนะ แล้วก็กด อะไรการตั้งค่า การอะไรบันทึกกันแหละ อ่าผมก็ปรับให้เห็นหน่อย นี่ฮะ ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ ตั้งได้หมดเลยฮะเนี่ย ผมตั้งมาใหม่ฮะ เนี่ยตั้งใหม่ได้ฮะ เอาดีๆก็กดนี้เลย แต่ว่ามันจะทำให้เสียงกระตุกนะฮะ เราก็อย่ากดฮะ แล้วก็ออกไป แล้วเราก็อืมตั้งค่า ตั้งค่าอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือ ความชัดนะฮะ ความชัดของตาไอเนี้ยฮะ เนี่ยอันเนี้ยฮะ ความชัดของมัน แต่ผมไม่เน้นชัดนะฮะ มันรกหูรกตา มากไปฮะ ถ้าเกิดมีลายเข้าขออภัยด้วยฮะ ว่า ผมเปิดเน็ตไว้นะ นี่ ถ้าเกิดเราอัดวิดีโออะไรอะ เราก็อัดไว้แล้วใช่ไหม เราก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้ อันนี้ผมก็อัดไว้กับน้องนะ ยังไม่ได้ลงฮะ เดี๋ยวค่อยลงคืนนี้ นะฮะ เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวลงคลิปนี้ โอ้ คลิปนี้มันมี มันมีความจำอีก สี่ร้อยหกสิบสาม นะฮะ เพราะว่ามันยี่สิบสองเลขสวยด้วยฮะ <laughs> มา เธอถามว่าอันนี้โหลดได้จากไหนเหรอ ก็โหลดได้จาก Play Store ฮะ แล้วคุณโหลดเสร็จแล้ว คุณก็ต้องสมัครข้างในมันนะฮะ สมัครเป็น Gmail ฮะ ใส่รหัส เนี่ย Gmail นะ อีเมลฮะ แต่ว่ามันเป็น Gmail นะฮะ ก็สมัคร คุณสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบคุณสมัครเสร็จแล้ว เออ คุณก็เข้ามา แล้วคุณก็กดตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ยฮะ นั่นแหละครับ ได้เลยฮะ อ่า ผมก็ เอาทำไมมันเด้งวะ ดูแป๊บ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ มา แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งถามว่ารายการเปิดช่องผมทำมาจาก ทำจากอะไร ทำมาจากแอปอะไรใช่ไหมฮะ ก็แอปนี้ฮะ แอปอันนี้เลยโหลดได้จาก Play Store นะฮะ ผมก็จะทำขี้เกียจทำหลาย หลายคลิปนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ทำ ทำง่ายๆฮะ กดตรงนี้ นะครับ ผมก็ขอไม่สอนแล้วกัน ทำคลิปหน้านะ ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวผมจะสอนทำแล้วกันนะ ผมขอไม่สอนนะ เพราะว่าเสียเวลา ก็อืม ก็ชอบก็กด Subscribe นะฮะ ถ้าอยากติดตามผมตลอดไป เฮ้ยไม่ใช่ ชอบก็กดไลค์ฮะ ถ้าอยากติดตามผมตลอดไปก็กด Subscribe ได้เลยนะฮะ พอดีว่าตอนนี้แบบมีคนติดตามแค่ เอ่อ กี่คนวะ เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บ ก็น้อยอ่ะ ผมรู้ว่าน้อยอ่ะ เออ น้อยมากเลยคนติดตามผมอ่ะ มันน้อยมากๆ คุณช่วยตามผม บ้าง แบบคนที่ดูอะฮะ ติดตามผมบ้างก็ได้นะ นะ คนดูต้อง โอ้โห สามสิบหกคนนะ ดูคนติดตามฮะ แหม ไม่อยากจะบ่นฮะ ก็ไม่ให้คลิปนี้บ่นก็ ขอสวัสดีครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ นี่ฮะ Z'Zwif Tv นะครับ อย่าลืมนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บปูจุ๊บปูรักคนกด Subscribe นะครับ